Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะ นี่ก็จะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรลดไขมันนะคะ บนหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือมีงานวิจัยในคนไข้ที่มีไขมันสูงนะคะว่าได้ผลหรือไม่นะคะ ตัวที่มีข้อมูลก็จะมีขมิ้นชัน กระเทียมนะคะ แล้วก็ตัวที่หลายคนเชื่อว่าลดไขมันได้ก็คือน้ำมันดอกคำฝอยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกัน ว่างานวิจัยมีข้อมูลขนาดไหนนะคะสำหรับน้ำมันดอกคำฝอย แล้วก็มีตัวอื่นก็มีตรีผลา น้ำมันปลา น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว แก่นตะวัน น้ำมันสกัดจากเมล็ดดาวอินคา แล้วก็น้ำมันงาค่ะ งั้นขอเริ่มที่ขมิ้นชันก่อนนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สอง แล้วก็คนอ้วนลงพุง เจ็ด การศึกษานะคะ ก็มีคนเข้าร่วมการศึกษาประมาณ หกร้อย กว่าคนนะคะ โดยเขาให้รับประทานสารสกัดขมิ้นชัน ขนาด หกร้อย ถึง ประมาณเกือบ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ โดยแบ่งรับประทานวันละสองครั้ง เทียบกันระหว่างคนที่ใช้สารสกัดขมิ้นชันกับคนที่ไม่ใช้ ใช้ไปอย่างน้อย สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือน ผลพบว่า ลด แอล ดี แอล ได้นะคะ หรือไขมันตัวร้ายเนี่ยลดได้ ลดได้เท่าไหร่ ลดได้ประมาณ ศูนย์จุดสามสี่ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร มันเท่าไหร่มากหรือน้อย ก็ปกติ ถ้าเป็นคนไข้เบาหวานเราต้องการให้ แอล ดี แอล น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะคะ ในคนไข้บางกลุ่มที่เสี่ยงสูงก็จะต้องน้อยกว่า เจ็ดสิบ นะคะ ในคนไข้โรคหัวใจ ถ้าน้อยกว่า หนึ่งร้อย อันนี้ลดได้ไม่ถึงหนึ่งนะคะ ก็คือลดได้จริง แต่ลดได้น้อย ค่อนข้างน้อยนะคะ ในขณะที่ปริมาณสารสกัดขมิ้นชันต้องกินก็ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ศูนย์จุดสองหนึ่ง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรก็น้อยนะคะ ค่าไตรกลีเซอไรด์ปกติของคนก็จะอยู่ที่ประมาณน้อยกว่า หนึ่งร้อย ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ อันนี้ก็คือลดได้น้อยนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ แต่ว่า เรื่องลดคอเลสเตอรอล หรือเพิ่ม เอช ดี แอล ก็คือไขมันตัวดีเนี่ย ช่วยได้ไหม ก็คือว่า ให้ผลไม่แตกต่างจากคนที่ไม่ได้ใช้นะคะ เทียบกันระหว่างสารสกัดขมิ้นชันกับคนที่ไม่ได้ใช้พบว่าผลไม่แตกต่างกัน ในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลหรือเพิ่มไขมันตัวดีนะคะ เพราะฉะนั้น จากงานวิจัย ที่น่าเชื่อถือเนี่ยก็คือลด แอล ดี แอล ไขมันตัวร้ายลดไตรกลีเซอไรด์ได้แต่ลดได้น้อยมากนะคะ นี่คือผล ของสารสกัดขมิ้นชันนะคะ ข้อควรระวังก็คือต้องระวังในผู้ที่มีทางเดินน้ำดีอุดตันนะคะ สำหรับผู้ที่จะใช้สารสกัดขมิ้นชัน ก็ถ้าเทียบกันระหว่างประโยชน์ที่ได้ เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะ กับ ค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะปริมาณที่ใช้ต้องเยอะ ก็เยอะนะคะ มาฟังตัวถัดไปดีกว่า กระเทียม ก็ เรารู้กันอยู่แล้วว่าลดไขมันได้เนาะ ลดตัวไหนได้บ้าง ลดได้เท่าไหร่ และต้องกินขนาดเท่าไหร่นะคะ จากงานวิจัยในคนไข้ที่มีไขมันในเลือดสูง นะคะ พันคนประมาณ หนึ่งพัน คนก็รับประทานสารสกัดกระเทียมหรือน้ำมันกระเทียมนะคะ หรือกระเทียมดำนะคะ ขนาด ศูนย์จุดสาม กรัมถึง ยี่สิบ กรัมต่อวันนะคะ เป็นเวลา สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนถึง สิบ เดือนนะคะ เทียบกันระหว่างคนที่ใช้กระเทียมกับคนที่ไม่ได้ใช้กระเทียมนะคะ ผลพบว่า กระเทียมเนี่ยลดคอเลสเตอรอลได้ประมาณ หนึ่งจุดสองหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ก็ลดได้ มากกว่าขมิ้นชันหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ลด แอล ดี แอล หรือไขมันตัวร้ายก็ได้ประมาณ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร นะคะ แล้วก็เพิ่มไขมันตัวดีก็คือ เอช ดี แอล ได้ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ไขมันตัวดีเนี่ยในคนปกติเราก็อยากให้ได้มากกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อันนี้เพิ่มได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็จะเห็นว่า กระเทียมเนี่ย โดยเฉพาะตัวในรูปแบบสารสกัดกระเทียมหรือน้ำมันกระเทียมนะคะ ในกรณีนี้นะ ก็เพิ่มได้ไม่มากนะคะ ถ้ารับประทานกระเทียมสดเนี่ย ยิ่งต้องกินปริมาณเยอะ และเพิ่มได้ ไม่มาก อาจจะน้อยกว่าในรูปสารสกัดหรือน้ำมันกระเทียมนะคะ แล้วก็ถ้ารับประทานกระเทียมสดเนี่ย สามถึงหก กรัมต่อวันเนี่ย ก็อาจจะช่วยได้ แต่ว่ามันก็จะระคายเคืองทางเดินอาหารมากนะคะ ก็ต้องระวังถ้าจะใช้เป็นกระเทียมสดนะคะ แต่ว่ากระเทียมเนี่ย ไม่ลดไตรกลีเซอไรด์นะคะ ก็คือเทียบกันระหว่างคนที่ใช้กระเทียมกับไม่ใช้เนี่ยลดได้ไม่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังของผู้ที่จะใช้กระเทียมไม่ว่าจะกระเทียมสดหรือสารสกัดก็ตาม หลีกเลี่ยงการใช้ร่วมกับยาวาฟาริน เพราะฉะนั้นคนไข้ที่รับประทานยาวาฟารินก็ไม่แนะนำให้ใช้กระเทียมนะคะ แล้วก็ระวังการใช้กระเทียมร่วมกับผู้ที่ใช้แอสไพริน โคลพิโดเกล หรือทิคากิลอนะคะ เพราะว่าเมื่อใช้ร่วมกันวันนี้จะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดเลือดออกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของกระเทียมนะคะ ตัวถัดไป น้ำมันดอกคำฝอยเนี่ย เราเชื่อว่าลดไขมันได้ ก็พยายามไปหาข้อมูล คิดว่ามันน่าจะมีเยอะ แต่จริงๆคือมีน้อยมาก แล้วก็มีการศึกษาในผู้ป่วยเบาหวาน หนึ่งการศึกษานะคะ คนไข้เข้าร่วมการศึกษาเนี่ย ห้าสิบห้า คน เป็นคนไข้เบาหวานที่มี ภาวะอ้วนร่วมด้วย แล้วก็ให้รับประทานน้ำมันดอกคำฝอย แปด กรัมต่อวัน นะคะ แบ่งให้วันละสองครั้ง แล้วก็รับประทานพร้อมอาหาร เทียบกับคนที่รับประทาน ตัว conjugated linoleic acid หรือ ซี แอล เอ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาไปใช้เรื่องการลดน้ำหนักกันนะคะ เทียบกันระหว่าง น้ำมันดอกคำฝอยกับ ซี แอล เอ รับประทานเป็นเวลา สิบหก สัปดาห์นะคะ สิบหก อาทิตย์ ผลพบว่าน้ำมันดอกคำฝอยเนี่ย เพิ่มไขมันตัวดีก็คือ เอช ดี แอล ได้ประมาณ เกือบ ห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร ก็ ก็เพิ่มได้ดีพอสมควร แต่ว่า ไม่ลดน้ำหนักตัว หรือไม่ทำให้ บี เอ็ม ไอ ลดลงนะคะ เมื่อเทียบกันระหว่างน้ำมันดอกคำฝอยกับตัว ซี แอล เอ นะคะ ส่วนไขมันตัวอื่นล่ะ ก็ไม่ได้มีผลนะคะ มีผลตัวเดียวก็คือเพิ่ม เอช ดี แอล แต่ข้อควรระวังของน้ำมันดอกคำฝอยก็คือว่าถ้ารับประทาน เยอะเนี่ยจะต้องระวังพิษต่อตับนะคะ เพราะนั้น ไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ที่มีการทำงานของตับบกพร่อง เช่นคนที่มีไขมันพอกตับ ตับแข็ง ไวรัสตับอักเสบ หรือเคยเป็น มะเร็งหรือก้อนเนื้อที่ตับนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันดอกคำฝอย และเราจะเห็นว่างานวิจัยของน้ำมันดอกคำฝอยเนี่ยมีคนเข้าร่วมการศึกษาน้อยนะคะ ไม่เยอะคือ ห้าสิบห้า คนเนี่ยไม่เยอะนะคะ ก็ต้องรอผลการศึกษาต่อไป นะคะ เพื่อยืนยันว่าสรุปแล้วลดไขมัน อื่นได้อีกไหมนะคะ หรือว่าลดได้มากได้น้อยนะคะ แล้วก็เรื่องของการลดน้ำหนักตัวก็ต้องเดี๋ยวไปดูงานวิจัยอื่นที่ ทำวิจัยเรื่องของการลดน้ำหนักกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไว้จะกล่าวต่อไปอาจจะครั้งต่อๆไปนะคะ เรื่องสมุนไพรที่มีฤทธิ์ลดน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวถัดไปล่ะ ตรีผานะคะ ก็มีคนสงสัยว่าลดไขมันได้หรือไม่ สมุนไพรตัวนี้คืออะไร นะคะ มาประกอบด้วยสมุนไพรสามตัว เขาก็เลยมีเรียกว่าตรีนะคะ ก็คือมีมะขามป้อม สมอไทย และสมอพิเภกนะคะ ก็เป็นอายุรเวทของอินเดียนะคะ ซึ่งไทยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย สรรพคุณหลักเนี่ยเขาใช้ทำอะไร ใช้แก้ไอขับเสมหะนี่ แนะนำให้ใช้นะคะ แก้ไอขับเสมหะ แต่เมื่อกินเยอะๆแล้วเนี่ยจะทำให้ท้องเสีย ก็เลยมีคนออกมาโฆษณาว่าช่วยล้างพิษหรือลดน้ำหนัก จริงๆช่วยได้ไหม คือยังไม่มีงานวิจัยในคนไข้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ตับหรือไตว่า รับประทานตรีผาแล้วช่วยล้างพิษและทำให้ตับหรือไตดีขึ้น อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ ยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าได้ผลนะคะ คือมันทำให้ท้องเสีย ผลเสียก็คือว่าถ้ากินเยอะๆแล้วท้องเสียมากๆ แล้วดื่มน้ำทดแทนไม่เพียงพอเนี่ย ร่างกายก็จะเสียน้ำมาก แล้วก็สูญเสียเกลือแร่เยอะ ทำให้เกลือแร่ในร่างกายผิดปกติ แล้วก็ทำให้ไตวายเฉียบพลันได้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะนั้น สำหรับข้อบ่งใช้เรื่องลดไขมันล่ะ มีงานวิจัยไหม งานวิจัยในสัตว์ทดลองเนี่ยบอกว่าตรีผามีฤทธิ์ ลด คอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ ลด แอล ดี แอล ไขมันตัวร้าย แล้วก็เพิ่ม เอช ดี แอล ไขมันตัวดี ในสัตว์ทดลอง แต่มีงานวิจัยในคนไข้โรคไขมันในเลือดสูงไหม ยังไม่มี งานวิจัยในคนไข้โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ เพราะฉะนั้นจึงยังสรุปไม่ได้ว่าเมื่อเอามาใช้ในคนแล้วตรีผลาเนี่ยจะช่วยลดไขมันได้หรือไม่นะคะ ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้นะคะ รอให้มีการศึกษาในคนก่อน ถ้าจะใช้ก็คือใช้แก้ไอขับเสมหะเป็นหลักนะคะ ตัวถัดไปน้ำมันปลาหรือโอเมก้าสาม ตัวนี้ก็ฮิตมาก ก็มีฤทธิ์ลดไตรกลีเซอไรด์ได้จริงนะคะ แล้วก็มีคำถามว่าและป้องกันโรคหัวใจได้หรือไม่ล่ะ สมาคมโรคหัวใจของอเมริกาเนี่ยก็รวบรวมงานวิจัยต่างๆ แล้วพบว่ามันได้ผลน้อยนะคะ ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ในผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคหัวใจนะคะ เช่นผู้ป่วยเบาหวาน หรือในผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำ ไม่แนะนำทั้งสองกรณี เนื่องจากยังไม่มีงานวิจัยในคนไข้กลุ่มเนี่ยมากพอที่จะยืนยันว่าได้ประโยชน์จริงนะคะ ยังไม่มีงานวิจัยรองรับ อีกกรณีหนึ่งล่ะ เป็นโรคหัวใจแล้ว เป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกแล้ว หรือมีหัวใจเต้นผิดจังหวะ ใช้น้ำมันปลาหรือโอเมก้าสามแล้วเนี่ย ป้องกันการกลับเป็นซ้ำได้ไหม สมาคมโรคหัวใจของอเมริกาก็ยังไม่แนะนำเช่นกัน เพราะว่ามีงานวิจัยเนี่ยในโรคเหล่านี้ สิบ การศึกษาคนไข้เกือบ ห้าหมื่น คนเนี่ยพบว่าคนที่ใช้กับไม่ใช้น้ำมันปลาหรือโอเมก้าสามเนี่ย การลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคเหล่านี้ หรือลดการเกิดโรคเหล่านี้ไม่แตกต่างกัน ระหว่างคนที่ใช้กับไม่ใช้ ก็จะเห็นว่าใช้ก็ไม่ได้ประโยชน์ในการป้องกันการกลับเป็นซ้ำของโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง หรือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยที่ลดไขมันในเลือดได้เนี่ยแต่ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ตัวที่เราต้องการให้ลดได้จริงๆก็คือตัวคอเลสเตอรอลกับ แอล ดี แอล นะคะ ตัวที่มีผลกับโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะเป็น แอล ดี แอล เป็นหลักนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นตัวคอเลสเตอรอลที่เราต้องการให้ลด ส่วนไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นตัวที่มีความสัมพันธ์กับโรคหัวใจน้อยนะคะ ก็จะต้องการลดน้อยจะใช้กรณีที่คนไข้ที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงเท่านั้น ซึ่งไตรกลีเซอไรด์เนี่ยลดลดง่ายนะคะ ลดไม่ยากนะคะ ปกติก็คือเมื่อควบคุมอาหารที่มีไขมันสูง เราก็จะลดไตรกลีเซอไรด์ได้อยู่แล้วนะคะ ไขมันสูงพวกของทอด พวกอาหารทะเลอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นไตรกลีเซอไรด์ลดไม่ไม่ได้ยากมากนะคะ ถ้าควบคุมอาหารไขมันสูง แล้วก็ควบคุมอาหารที่เป็นแป้งนะคะ เราก็จะลดได้ได้ดี เพราะฉะนั้นกรณีของน้ำมันปลาเราจะเห็นว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีฤทธิ์ลดไขมันในเลือดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันโรคหัวใจได้นะคะ ห้าม บอกว่าถ้าลดไขมันได้แล้วจะป้องกันในโรคหัวใจได้จริงไหมนี่ไม่จริงนะคะ จาก ของน้ำมันปลานี่เป็นตัวพิสูจน์สำหรับตัวอื่นล่ะ บอกเลยว่ายังไม่มีงานวิจัยเลยนะว่าตัวไหนเนี่ย ใช้แล้วป้องกันโรคหัวใจได้ ลดไขมันก็เรื่องหนึ่งป้องกันโรคหัวใจอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกันนะคะ อย่าเอามาเชื่อมโยงกันว่าลดไขมันได้จะป้องกันโรคหัวใจได้นะคะ ไม่แน่ไม่แน่เสมอไปนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าลดไขมันได้ลดน้ำหนักได้ จริงไหมอาจจะไม่ไม่จริงนะคะ ขึ้นอยู่กับงานวิจัย เพราะว่าไขมันนี่ก็คือไขมันในเลือดนะคะ ส่วนลดน้ำหนักอะไรพวกนี้ไขมันเป็นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนัง เป็นไขมันที่อยู่กันคนละส่วน ของร่างกายนะคะ อย่างเช่น ตัวน้ำมันดอกคำฝอยเมื่อกี้ที่มีงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าลด เออที่บอกว่าเพิ่มไขมันดีคือ เอช ดี แอล ได้ แต่ว่าเรื่องผลลดน้ำหนักเนี่ยยังงานวิจัยอันนั้นเนี่ยยังบอกว่ายังไม่ได้ผลนะคะ ก็ต้องรอดูงานวิจัยอื่นเป็นต้นนะคะ ตัวถัดไปน้ำมันมะพร้าวล่ะ ลดไขมันได้หรือไม่ นะคะ งานวิจัยในคน สิบหก การศึกษาค่อนข้างเยอะนะคะ พบว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยกินไปแล้ว เพิ่มไขมันตัวร้ายนะคะ คือ แอล ดี แอล สิบ เพิ่มไป สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรนี่เยอะนะคะ อันก็เทียบเท่ากับการกินยาลดไขมัน หนึ่ง เม็ดเลย ที่จะลด แอล ดี แอล ได้ประมาณ สิบ นะคะ เทียบเท่าขึ้นอยู่กับ ประมาณเนี้ยประมาณยาก็จะลดได้อย่างน้อยนะคะ สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ ถ้าเท่ากับว่าเรากินน้ำมันมะพร้าวไปเนี่ย เราต้องไปกินยาเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดนะคะ อันนี้ในงานวิจัยเนี่ยบอกแบบนี้ว่าเนี่ยถ้ากินน้ำมันมะพร้าวแล้วเพิ่มไขมันตัวร้ายหรือ แอล ดี แอล นะคะ เมื่อเทียบกับกินน้ำมันพืชอื่น อันนั้นใช้น้ำมันพืชอื่นปรุงอาหารก็จะดีกว่านะคะ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ในงานวิจัยอันเนี้ยก็บอกอยู่ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไม่มีผล ในการลดเรื่องน้ำตาลหรือลดการอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือยังไม่แนะนำให้ใช้ น้ำมันมะพร้าวในคนที่มีไขมันในเลือดสูง ผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานนี่ก็ต้องระวัง เพราะว่าเขาจะมีภาวะแทรกซ้อนโรคหัวใจตามมานะคะ ผู้ป่วยโรคไตก็ต้องระวังนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ เพราะป่วยโรคไตก็จะมีภาวะแทรกซ้อนเรื่องโรคหัวใจเช่นกันนะคะ ตัวถัดไปน้ำมันรำข้าว ช่วยลดไขมันได้หรือไม่ บางคนก็สงสัยว่าช่วยให้นอนหลับได้หรือไม่นะคะ จากงานวิจัยในคนไทยนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด การศึกษาก็เยอะ พบว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยลดไขมันตัวร้าย แอล ดี แอล ได้ประมาณ เจ็ด มิลลิกรัม per เดซิลิตร ก็ลดได้ดีพอสมควรนะคะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้ประมาณ สิบสอง มิลลิกรัม per เดซิลิตร ก็ลดได้ดี โดย ต้องรับประทานน้ำมันรำข้าวในขนาด สี่จุดแปด กรัม หรือประมาณ ห้า กรัมต่อวันนะคะ ถึงจะมีฤทธิ์ลดได้นะคะ แต่ว่ายังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยป้องกันโรคหัวใจได้หรือไม่อย่างที่บอก น้ำมันรำข้าวจะลดไขมันตัวร้ายได้ลดคอเลสเตอรอลได้ แต่ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะป้องกันโรคหัวใจได้ก็ต้องรองานวิจัยต่อไปว่าป้องกันโรคหัวใจได้ไหม และคนไข้ที่มีไขมันในเลือดสูงที่ใช้ยาแผนปัจจุบันอยู่ ถ้าจะใช้น้ำมันรำข้าวเนี่ย ปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะมีผลเสียหรือว่าจะไปใช้น้ำมันรำข้าว แล้วก็หยุดยาแผนปัจจุบันนี่ก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะอาจจะเป็นอันตราย มากกว่า เพราะว่ายายาลดไขมันเนี่ยที่ใช้ลดอาจจะลดไขมันได้เหมือนกันกับน้ำมันรำข้าว แต่ว่าเขามีฤทธิ์อื่นก็คือมีฤทธิ์ป้องกันโรคหัวใจนะคะ ป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งมีงานวิจัยรองรับนะคะ สรรพคุณนี้ในขณะที่น้ำมันรำข้าวไม่มีงานวิจัยรองรับนะว่าช่วยป้องกันโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองได้หรือไม่ รู้แค่ว่าลด แอล ดี แอล ลดไขมันตัวร้ายได้ลดคอเลสเตอรอลได้ นะคะ สำหรับเรื่องนอนไม่หลับล่ะ น้ำมันรำข้าวช่วยได้ไหมก็มีงานวิจัยหนึ่งการศึกษาในคนที่นอนมีปัญหาการนอนนะคะ จำนวน ห้าสิบ คนเนี่ยก็รับประทานสารสกัดน้ำมันรำข้าวขนาด หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน เป็นเวลาประมาณ สอง อาทิตย์ พบว่าอาจช่วยให้นอนนานขึ้น สิบ นาที ก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยได้เยอะมากนะคะ สิบ นาที แล้วก็งานวิจัยนี้ยังเป็นงานวิจัยเล็กๆนะคะ ในคนประมาณ ห้าสิบ คนนะ เราก็ต้องรอ งานวิจัยขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อยืนยันว่าจะคุ้มไหมถ้าเราจะไปเสียเงินซื้อเนาะเอาน้ำมันรำข้าวมากินนะคะ เพื่อช่วยให้นอนหลับเพิ่มขึ้น ประมาณ สิบ นาทีเนี่ย ก็สาเหตุการนอนไม่หลับไม่มีหลายสาเหตุนะคะ บางคนกินอาจจะได้ผล บางคนกินก็อาจจะไม่ได้ผลนะคะ ถ้าไม่ได้แก้ปัญหาที่สาเหตุการนอน ไม่หลับนะคะ เช่นเปิดเพลง เปิดไฟ มีเสียงดังรบกวนแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางคนก็คือดูหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอคอมพิวเตอร์ก่อนนอน หรือดูทีวีนะคะ ก็อาจจะทำให้หลับยาก เพราะว่าแสงสีฟ้าก็จะกระตุ้นทำให้นอนหลับยากนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำมันรำข้าวเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ เพราะว่าเพิ่มระดับฟอสเฟตในเลือดนะคะ นี่ที่ต้องระวังสำหรับตัวน้ำมันรำข้าวนะคะ ถัดไปแก่นตะวันลดไขมันได้หรือไม่ งานวิจัย เก้า การศึกษาในผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง เจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ รับประทานสารสกัดน้ำจากใบแก่นตะวันนะคะ ก็คือใช้จากใบแก่นตะวันนะคะ ไม่ใช่ตัว ที่เราเห็นขายในในตลาดนะคะ นั้นก็จะไม่ใช่จากใบเนาะ ที่เขาเอามาทำเป็นสลัดนะคะ เป็นตัว ผลมะผลของแก่นตะวันไหม ค่ะ ตัวใบของแก่นตะวันนะ สารสกัดเนี่ยน้ำนะคะ ขนาดให้รับประทานในขนาด ห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้เป็นเวลา สาม เดือนนะคะ โดยประมาณพบว่าลดคอเลสเตอรอลได้ประมาณ สิบเจ็ด มิลลิกรัม per เดซิลิตร ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ เก้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร แล้วก็ลด แอล ดี แอล ได้ สิบสี่ มิลลิกรัม per เดซิลิตร ก็ลดได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ไม่มีผลลด เอช ดี แอล เออไม่มีผลเพิ่ม เอช ดี แอล ก็คือไขมันตัวดีนะคะ ก็จะเห็นว่าสารสกัดจากใบแก่นตะวันนี่ก็มีประสิทธิผลในการลดไขมันได้ดีทีเดียวนะคะ ตัวถัดไปเป็นน้ำมันสกัดจากเมล็ดดาวอินคานะคะ ลดไขมันได้หรือไม่ มีงานวิจัยในคนสุขภาพดีนะคะ สามสิบ คน รับประทานน้ำมันดาวอินคาไป สิบถึงสิบห้า มิลลิลิตรทุกเช้าเป็นเวลา สี่ เดือน เทียบกับกลุ่มที่รับประทานน้ำมันดอกทานตะวัน ก็พบว่ากลุ่มที่รับประทานน้ำมันดาวอินคาเนี่ยลดคอเลสเตอรอลกับ แอล ดี แอล ได้มากกว่ากลุ่มที่รับประทานน้ำมันดอกทานตะวัน กลุ่มรับประทานดอกน้ำมันดอกทานตะวันก็ลดได้นะ แต่ลดได้น้อยกว่าน้ำมันดาวอินคา แต่ว่าทั้งสองกลุ่มไม่มีผลลดไตรกลีเซอไรด์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้เป็นงานวิจัยในคนสุขภาพดีจำนวนไม่เยอะประมาณ สามสิบ คนนะคะ ก็ต้องรองานวิจัยในคนไข้ไขมันในเลือดสูงนะว่าลดได้ไหมนะคะ ก็ต้องรองานวิจัยในคนจำนวนมากกว่านี้เพื่อที่จะดูว่าผลที่ลดได้เนี่ยมันจะยังมีเหมือนเดิมไหมนะคะสำหรับน้ำมันดาวอินคา ตัวนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเช่นกันนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ฟอสเฟตในเลือดสูงนะคะ ตัวสุดท้ายละน้ำมันงาลดไขมันได้หรือไม่ ก็มีงานวิจัยในผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง ห้า การศึกษานะคะ มีผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง ห้าสิบเก้า คน แล้วก็ทำวิจัยในคนไข้ความดันโลหิตสูงอีก หกร้อยยี่สิบ คนนะคะ ก็จะเห็นว่าการวิจัยในคนไข้ไขมันในเลือดสูงนะมีน้อย จำนวนค่อนข้างน้อยนะคะ ห้าสิบเก้า คน แล้วเขาก็ให้รับประทานน้ำมันงา ผงงาหรือเมล็ดงาเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนเทียบกันกับคนที่ไม่ได้ใช้ผลพบว่าน้ำมันงาเนี่ยลดคอเลสเตอรอลได้ ลด แอล ดี แอล ได้ ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ แล้วก็เพิ่ม เอช ดี แอล ได้นะคะ ตัวเมล็ดงาขาวล่ะ ช่วยได้ไหม ก็ลดได้เหมือนกัน ลดคอเลสเตอรอลได้ ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ลด แอล ดี แอล ได้ แต่ไม่เพิ่มไขมันตัวดีก็คือ เอช ดี แอล นะคะสำหรับเมล็ด สำหรับผงล่ะ ผงเนี่ยตอนใช้ช่วงช่วงแรกแรกสองอาทิตย์แรกดูเหมือนจะลดได้ แต่เมื่อใช้ผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ยพบว่าลดไขมันตัวดีนะคะ จริงๆไขมันตัวดีเราต้องการเพิ่ม แต่เมื่อรับประทานผงงาเนี่ยลดไขมันตัวดี แล้วก็ไปเพิ่มไขมันตัวร้ายนะคะ คือ แอล ดี แอล เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยถ้าจากงานวิจัยเนี่ยก็คือเราจะแนะนำเป็นน้ำมันงาหรือเมล็ดงาขาวนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ผงงานะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากงานวิจัยในคนไข้ไขมันในเลือดสูงเนี่ยมีจำนวนน้อยอยู่นะคะ ก็ต้องรองานวิจัยเพิ่มเติม แล้วก็ข้อควรระวังสำหรับเมล็ดงา น้ำมันงาพวกนี้ก็คือมันมีสารป้องกันการอักเสบเซซามินนะคะ ก็ลดการอักเสบได้ ทีนี้คนไข้ไตมีคนไข้ไตใช้เมล็ดงาทุกวัน เป็นเวลา สาม เดือน ผลปรากฏว่าค่าการทำงานของไตเพิ่มขึ้นเนื่องจากฤทธิ์ลดการอักเสบเนี่ยจะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงนะคะก็อาจจะทำให้การทำงานของไตแย่ลงได้นะคะในผู้สูงอายุ นะคะที่ไตเสื่อมไปตามอายุอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในผู้ป่วยโรคไตนะคะก็ต้องระวังการใช้น้ำมันงาดำค่ะวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ก็ยาวนิดนึงนะคะมีหลายตัวมากนะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าก่อนใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรใดๆนะคะโปรดปรึกษาเภสัชกรก่อนเพื่อจะได้ได้ประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยในการใช้แล้วก็คุ้มค่าในการใช้ค่ะสวัสดีค่ะ